คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแทคา
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจถั่วเน่าปลาพารวยกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน มาวันนี้ก็พามาอยู่กับพักมันนิทรีนั่นเองหรือว่าต้นไม้เรียกทรัพย์ของเรานะจ๊ะทุกคนเออกระตุกกระตุกอ้าวสัญญาณไปแล้วสัญญาณหาย เยอะเยอะกลับมาก่อนลูก เออมา เจก็จะเป็นปืนเอ่อฟินิกเนาะปืนสีแดงของเราเออเจไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปไปดูมาละ เหมือนที่มันขึ้นเมื่อกี้นะก่อนเริ่มเกมเนาะทุกคนอาจจะได้อ่านบางคนอาจจะสังเกตเนาะหรือว่าบางคนอาจจะไม่สังเกตว่าเออมันชื่อปืนอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ปืนสีเหลืองก็จะเป็นปืนปืนพยัคฆ์นะทุกคนส่วนปืนสีแดงที่เจเล่นอยู่ก็เป็นปืนเอ่อฟินิกนั่นเองเออชื่อปืนของเขานะ วันนี้ก็อยู่กับพักต้นไม้เรียกทรัพย์ของเราไม่รู้ว่าวันนี้จะเรียกทรัพย์สมชื่อหรือเปล่านะทุกคนเนาะ เออ มันนิทรี มาพร้อมกับอีเวนต์ นะจ๊ะตอนนี้ก็ยังมีอีเวนต์อยู่เข้ามาเล่นกันได้ลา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  นี่เรือหางยาวนะทุกคน เรือยาวยิงปุ๊บเป็นบ้าจ่างเลย แล้วก็แจกคูณเยอะแยะมากมายไก่กองที่สุด นี่อ่างเปาแจกมาวู้ยเจ็ดสิบห้านะทุกคน ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เอ้ยมันแตกมาอีกแล้วเอ้ยบ้าจ่าอีกบ้าจ่าอีกจบหนึ่งจบสอง มาสามหรือเปล่า เออซ้อนสามมาเลยจ้า นี่ไงนี่ไงซ้อนสี่อีกตำรวจไม่จับนะฮะ เออซ้อนสี่เลยซ้อนสี่เลย ไปต่อจ้ะไปต่อ เอาสิเอาสิ ฉันจะเอามันมาให้ได้ ปลาหมึกก็อย่างโอ้ยโอ้ยคิดว่าจะไม่แตกให้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะคูณเท่าไหร่ห้าสิบ เออ เอาสิเอาสิ ไม่เล่นนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย ก็จะค่อนข้างกระตุกนิดนึงเนาะวันเนี้ย อืมฝนตกไง ไม่รู้ฝนตกแบบว่าไม่เป็นฤดูแล้วตอนนี้อืม ฤดูร้อนก็ฝนตกฤดูฝนก็ฝนตกฤดูหนาวก็มีฝนบ้างนะทุกคนเออคือแบบงงไปหมด แน่ไปไปเออเออมันจะไปจบตรงไหนมันจะไปจบตรงไหน ระเบิดมาเลยค่ะเออไม่เตาหรือนะ หกสิบห้าเออไปเราก็ยิงต่อของเราไปเรื่อยๆว้ายกุ้งมาแล้ว ซ้อนสองแล้วนะทุกคนซ้อนสอง ว้ายมาข้างบนนะเห็นไหมซ้อนสี่เลยนะเนี่ยมาสองกันเบิ้ลพร้อมกันเลยทุกคน เออ แตกแบบว่าแตกอะทุกคนไม่ต้องรอบอกว่าแตกกี่โมงนะแตกแล้วค่ะ แตกแล้วนะคะ นี่มาอีกแล้วบ้าจ่างบ้าใจของเรา จะหาจุดยิงก็ยากนะทุกคนเออ จับจุดตัวที่แบบอยากให้มันแตกก็ยากนะทุกคน แต่เราก็ต้องจับมันให้ได้เพราะว่า มันมีสุ่มเสี่ยงนิดนึงเนาะ เป็นเรื่องปกติ มาแล้วเปลี่ยนด่านแล้วนะ ตอนแรกด่านต้นไม้ตอนนี้เป็นด่านอ๋อ เต่ามังกรไฟ นี่ฮัลโหลฮัลโหล say goodbye อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ say goodbye กลับมาก่อนสั่นก่อนเร็วๆ โอ้โหโอ้โหใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเจอเลยรอบหน้า ไม่แตกใช่ไหมเดี๋ยวเจอเลยจ้ะ นี่แหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละเอาสิเอาสิหรือจะสู้อ่ะหรือจะสู้อ่ะมาดิ ก็มาดิครับเต็ง เฮ้ยเอ้ยแตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่าโอ้โหนี่ไงเรียบร้อยเป็นไงบอกแล้วว่าเดี๋ยวเจอบอกแล้ว ไม่ธรรมดาเป็นไงล่ะ มาจ้ะ ขอแบบรู้เรื่อง นี่ดีดมาอีกดีดมาอีก เออกระแทกมีเลยค่ะพร้อมค่ะพร้อมสู้ค่ะเออมาอีกค่ะ เออ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบคะแนนนะคะทุกคนถือว่าเลิศปังอยู่ อ่ะไปต่อ ยิงไปเลยจ้ะ เอามันให้สุด เอาให้คุ้ม เออ เฮ้ยมาอีกแล้วเป็นงาเป็นงา มาอีกแล้วรอบนี้จะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะทุกคน มาลุ้นกัน เออ มา เออ มาต่อค่ะ ยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เออ แปดสิบสามแล้วอุ้ยร้อยยี่สิบแล้ว เฮ้ยสองร้อยก็ได้นะสองร้อยยังได้อยู่นะ เกินคาดแล้วค่ะสองร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้ สองพันสองร้อย คะแนน ไปต่อไม่แผ่วเว้ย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 ฮะ นี่เอาดิ ใดๆก็คือชอบเอฟเฟกต์นะทุกคนแต่ละภาคมันจะมีเอฟเฟกต์โดดเด่น เอฟเฟกต์ตายตัวของเขาอยู่แล้วเนาะในแต่ละภาคเออใครที่แบบสนใจก็เข้ามาเล่น ได้นะทุกคนเจอเจอยุเนี้ยเนี่ยพีพีอะไรเงี้ยอันนั้นเจเองนะทุกคนสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะ เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันได้นะจ๊ะทุกคนเนาะ ไม่เสียหายนะจ๊ะทุนน้อยทุนใหญ่ก็มาได้เลย มันมีหลายห้องแล้วแต่ละภาคเนี่ย ก็จะมี สองห้องนะ มันจะมีแบบว่าภาคนี้ก็จะมีสองห้องแต่แต่ภาคสี่มันจะไม่มีห้องมันจะเป็นแบบเออโดดๆเลยของมันเลยนะ แต่มันนี่ทีถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะมีสองห้องหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะหรือว่า ไม่มีก็ไม่รู้นะเออแล้วก็มันมันมีภาคที่มันมีสองห้องอยู่ อย่างเช่นแบบพวกซอมบี้คืนชีพอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสด้วยมั้งอันนี้เจก็เคยเล่นไง ไอห้องที่สองอ่ะ มันจะเป็นห้องสำหรับเบ็ดหนักนะทุกคน อันนี้ก็คือเบ็ดพื้นฐานเลย เบ็ดพื้นฐานเลย มาต่อกันรอบนี้ฉันจะเอาต้นไม้ให้ได้แน่นอนมา มาชิงต้นไม้กันดีกว่ามาวัดวัดใจระบบเลย มาวัดใจเกมกันดีกว่าสำหรับคนที่แบบเราเล่นมานานเนาะ ไปเลยจ้ายิงไปเรื่อยๆยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วป่ะ เออเออยิงจนเมื่อยเรื่อยๆไปเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะของจริงนะเนี่ย พูดปุ๊บมาปั๊บอ่ะเดี๋ยวเลื่อนให้ทุกคนดูดีกว่าว่าได้คูณเท่าไหร่เนาะเออนี่พอเหมาะพอควร มาเออบวกมา ลงมาอีกค่ะมาอีกค่ะห้าสิบห้าสิบมาลงมาห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบลงมาหน่อยลูกเออสวย สามร้อยวุ้ย เลิศ แน่ได้แค่นี้ก็จุกแล้วอิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนเนาะ พอแล้วแค่นี้พอแล้วไม่หวังไม่หวังเยอะแล้วนะทุกคนเนาะ ก็วันนี้ก็เล่นคนเดียวนะจ๊ะเล่นคนเดียวโดดๆเลยไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีอะไรเล่นก็สนุกถือว่าสนุกในภาคหนึ่งของค่ายเกมนี้เนาะทุกคนเนาะเออก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้ารอบใจวันนี้บ๊ายบาย see you นะจ๊ะทุกคน